สตรีกับเจ้าชายสิงห์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายผู้ร่ำรวยคนหนึ่งผู้ที่บุตรสาวของเขานามว่าโดโรธีเขารักเธอเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่งในขณะที่เขาเดินทางไกลไปทำธุระ เขาถามลูกสาวว่าอยากให้เขาหอบหิ้วอะไรมาให้ พ่อคะหนูอยากได้นกไนติงเกลเสียงเพราะค่ะ
เยี่ยมมากเลยลูกพ่อ
เขากล่าวลาลูกสาวและเดินทางออกไปกับคนรับใช้ หลังจากที่เขาทำธุระเสร็จ เศรษฐีตามหานกไนติงเกลเสียงเพราะไปทุกที่ แต่ก็ช่างยากเย็น เขาไม่พบเจอนกไนติงเกลตัวใดเลย แต่การค้นหาของเขากลับพาเขามาสู่ป่าเขาเดินไปเรื่อยจนพบปราสาทอันสวยงาม พร้อมกับต้นไม้สูงด้านหลัง บนต้นไม้นั่นเอง มีนกไนติงเกลสวยงามร้องเพลงอย่างไพเราะ เศรษฐีจึงบอกกับคนรับใช้ว่า
ขึ้นไปบนต้นไม้แล้วจับนกไนติงเกลลงมาซะ
แต่เมื่อคนรับใช้ขึ้นไปบนต้นไม้ สิงโตก็กระโดดออกมาจากด้านหลังต้นไม้แล้วคำราม
ใครกล้าที่จะขโมยนกไนติงเกลของข้าเดี๋ยวข้าจะจับกินซะไอ้หัวขโมยข้าขอโทษด้วยข้าไม่รู้ว่านกนั่นเป็นนกของท่านไว้ชีวิตข้าด้วยข้าจะชดใช้ให้ท่านอย่างงาม ไม่มีอะไรช่วยเจ้าได้ นอกจากเจ้าจะสัญญาว่าเจ้าจะให้สิ่งแรกที่เจ้าพบเมื่อกลับบ้านให้แก่ข้า ถ้าเจ้าตกลงข้าจะไว้ชีวิตเจ้า และให้นกกลับไปด้วย แต่ถ้านั่นเป็นโดโรธีล่ะ อย่าห่วงเลยท่านปกติลูกสาวท่านไม่ได้เป็นสิ่งแรกที่ท่านเจออยู่แล้ว
เศรษฐีตกลงที่จะตอบรับตามข้อเสนอของสิงโตแต่เมื่อเศรษฐีไปถึงบ้าน โดโรธีวิ่งไปและโผกอดเขาแน่น เมื่อเห็นว่าเขานำนกไนติงเกลมาเธอปิติยินดี ส่วนเศรษฐีไม่ได้ดีใจนักและเริ่มร้องไห้
โดโรธีลูกรักมันคือสิ่งที่พ่อต้องเสียตามสัญญาที่พ่อให้ไว้กับเจ้าชายสิงห์ ว่าพ่อ จะต้องส่งสิ่งแรกที่พ่อพบ เมื่อพ่อมาถึงบ้านให้กับเขา
เศรษฐีอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้น โอ้พ่อคะ สัญญาต้องเป็นสัญญาหนูต้องไปแล้วล่ะค่ะ
ไม่สิเขาจะฆ่าลูกนะ
ไม่ค่ะแม้แต่สิงโตจะเปลี่ยนชะตาชีวิตหนูไม่ได้หรอกค่ะพ่อ วันถัดไป โดโรธีก็หายเข้าป่าไป แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือสิงโตเคยเป็นเจ้าชายรูปงามมาก่อน กลางวัน เขาจะเป็นสิงห์ผู้ยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับบริพารของเขาและกลางคืนเขาก็จะกลายร่างเป็นมนุษย์ เมื่อโดโรธีไปถึงป่า เธอถูกพาไปที่ปราสาทด้วยรถลากสีทองโดยเหล่าสิงโต
ยินดีต้อนรับราชินีรูปงาม ข้าเห็นแล้วว่าพ่อของเจ้าสัตย์จริง ตกใจใช่ไหมล่ะ จะเป็นเกียรติมากถ้าเจ้ามาเป็นภรรยาข้า
ฟังแล้วก็ปลื้มนะ แต่ข้าแต่งงานกับท่านไม่ได้ ท่านเป็นสิงโต ทันใดนั้น แสงจันทร์ก็สาดส่องผ่านหน้าต่างมา และสิงโตก็กลายร่าง เหลือเพียงเป็นเจ้าชายรูปงามต่อหน้าเธอ
ข้าเป็นเจ้าชาย และถูกสาปไว้ด้วยมนตราที่ทำให้ข้าเป็นสิงโตในช่วงเวลากลางวัน
โดโรธียิ้มออกและดีใจในเวลาเดียวกัน เธอเริ่มหลงรักเจ้าชาย และไม่นานงานแต่งงานก็เกิดขึ้น พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตามประสาสิงโต นอนหลับเวลากลางวันและตื่นนอนทั้งคืน วันหนึ่ง สิงโตเข้ามาหาเธอแล้วพูดว่า
มีงานเลี้ยงฉลองที่บ้านของพ่อเจ้าพรุ่งนี้ หากเจ้าประสงค์เหล่าสิงห์ก็จะพาเจ้าไปที่นั่น
นั่นคงจะดีจังเลย แต่เจ้าชายของข้า ข้าจะไม่ไปลำพังนะ ท่านต้องไปด้วยกัน
เจ้าสาวของข้า ข้าไปไม่ได้หรอก มันมีมนตราอีกขั้นที่ติดอยู่กับข้า เมื่อมีลำแสงสาดส่องเข้ามา เมื่อถึงตอนนั้นข้าก็จะกลายเป็นหงส์ไปถึง7 ปี
อย่าห่วงไปเลย ข้ามั่นใจว่าจะให้ท่านอยู่อย่างปลอดภัย และรักษาท่านให้ห่างจากแสง เจ้าชายและเจ้าหญิงพร้อมที่จะไปแล้ว เศรษฐีดีใจมากที่ได้รู้จักกับเจ้าชายสิงห์ เศรษฐีต้อนรับเขา เจ้าหญิงมีห้องใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกำแพงหนาที่ลำแสงไม่สามารถผ่านเข้ามาได้ นี่คือที่ที่สิงโตจะอาศัยอยู่ มีคบไฟและเทียนถูกจุดไว้ แต่เจ้าหญิงก็ไม่ได้ตระหนักว่าห้องใหญ่นั้นถูกสร้างขึ้นมาจากไม้ และเมื่อมันแห้ง มันก็จะแตกออกก่อให้เกิดรอยแยกเล็กจิ๋วที่ไม่ได้สังเกต จนมันสายเกินไปแล้ว เมื่อผู้คนถือคบไฟและมีแสงมาจากงานเลี้ยงฉลอง ลำแสงนั้นก็สัมผัสกับเจ้าชายสิงโต และตอนนั้นเอง เจ้าชายสิงห์กลายร่างเป็นหงส์เมื่อโดโรธีกลับมาเธอมองไม่เห็นอะไรเลย มีเพียงหงส์สีขาวอยู่ตรงนั้น
อีก7 ปีข้าจะกลายเป็นหงส์และข้าก็จะต้องบิน แต่ยังมีหวังนะ ทุกๆ7 ก้าวข้าจะวางขนสีขาวเอาไว้ให้เจ้า และถ้าเจ้าเดินไปตามทาง เจ้าก็จะปลดปล่อยข้าได้
เจ้าหญิงโดโรธีตามหงส์สีขาวไป เธอตามความรักที่แท้จริงเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบินไป ตลอด7 ปีนั้นเธอได้ติดตามเข้าไป โอ้ดีใจจังที่7 ปีนี้จะจบสิ้นสักทีหนึ่ง เราจะได้พ้นจากปัญหาทั้งหมดกัน วันหนึ่ง ขนสีขาวร่วงหล่นลงมา และความหวังของโดโรธีก็พังทลาย เจ้าหญิงโดโรธีปีนขึ้นต้นไม้ไปและเมื่อมีสายลมพัดผ่านเธอจึงถาม ท่านทำให้ต้นไม้และใบไม้พัดไหว ท่านเห็นหงส์ขาวบินผ่านมาบ้างไหม
ข้าเห็นหงส์สีขาวนะ มันบินหนีไปทางทะเลแดง ที่ที่มันกลายร่างเป็นสิงโตแล้ว ตอนนี้เขากำลังต่อสู้กับมังกรยักษ์ ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นเจ้าหญิงผู้ถูกสาปนามเบียทริส นี่คือไม้กายสิทธิ์ ไปยังทะเลแดงซะและชี้มันไปยังมังกรจากนั้นพูดว่าอับราคาดราบาแล้วพวกเขาทั้งคู่ ก็จะกลายเป็นมนุษย์
โดโรธีขอบคุณสายลมและเมื่อเธอไปถึงทะเลแดงเธอพบว่าเจ้าชายสิงห์และมังกรกำลังต่อสู้กันอยู่เธอนำไม้กายสิทธิ์ออกมาทันทีแล้วชี้ไปยังมังกร อับราคาดราบา เวทมนต์จากไม้กายสิทธิ์สัมผัสถูกตัวมังกรและเธอก็ร่วงสู่พื้นดิน เจ้าชายสิงห์วางอุ้งเท้าบนตัวเธอทันใดนั้นเขาก็กลับกลายเป็นมนุษย์ มังกรกลับคืนสู่ร่างของเจ้าหญิงเบียทริสและพวกเขาทั้งคู่ก็เดินทางกลับสู่อาณาจักร เจ้าชายและเจ้าหญิงเดินทางกลับสู่อาณาจักร และอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขภายใต้แสง จบบริบูรณ์ ถ้าคุณสนุกกับนิทานของเราโปรดกดชอบและกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับข้อมูลอัปเดต อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ